สวัสดีครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยเที่ยวไปตามฝันคลิปนี้จะพาชมห้องที่รีชิปนอนฟรีในราคา สองหมื่นห้าพัน บาท นอนฟรียังไงใช้วิธีไหนเข้าไปดูในคลิปครับ ว่าห้องสมราคาห้องเขาสวยขนาดไหนที่คาสิโนแห่งนี้ไปดูด้วยกันสวัสดีนะครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทย Travel Thailand ท่องเที่ยวทั่วไทยเที่ยวไปตามฝัน ตอนนี้ผมขึ้นมาที่ชั้นสี่ครับ ผมได้ห้องสี่สองเก้า อันนี้เขาจะจ้างมานอน ไม่รู้จะนอนห้องแพงหรือเขาเขาจ้างมานอน ไม่แน่ใจเมื่อกี้แม่บ้านบอกว่ามีรูมเมทอะไรสักอย่าง แต่ไม่เห็นไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมจะเดินใส่ห้องสี่สองเก้า สี่สองเก้า สี่หนึ่งห้า สี่หนึ่งเก้าแล้วครับ สี่สองหนึ่งแล้วครับ อันนี้คือภายในโรงแรมของ Galaxy ครับ ผมก็มาถึงห้องพักเรียบร้อย <laughs> จะกล้านอนไหมเนี่ยคนเดียว เนี่ยครับ สี่สองเก้าเลขสวย ผมจะให้ชมบรรยากาศของห้องพักโรงแรมนะครับ ของคาสิโนแห่งนี้ อันนี้จะเปิดได้แต่ด้านในเข้ามา เขาก็เสียบบัตรทำไมล่ะ ก็จะให้ดูสภาพห้องเลยครับ เพราะว่าห้องเป็นยังไง อันนี้ให้ดูห้องน้ำก่อน อันนั้นก็คือสภาพห้องน้ำของห้อง <laughs> ถอดหน้ากากได้แล้วมั้ง เพราะว่าอยู่คนเดียวละ ก็นี่ครับ รอบนี้มาคนเดียวจริง แต่รอบหน้าผมเข้าใจว่ามีคนจะขอมา อันนี้ก็คือห้องน้ำนะครับ เราทำไว้เรียบร้อย ก็ ตรงนี้ ก็ไม่รู้ว่าจะได้พักสักแค่ไหน สำหรับที่นี่เขาก็จะมีนี่ครับ ให้เรากดรหัสเองเอาของมีค่าไว้แต่ผมก็ ไม่มีของมีค่าเยอะขนาดนั้นผมก็คงจะไม่เอาไว้ ก็มีไม้ห้อยแขวนเสียธรรมดา อันนี้ก็จะมีหัวปลั๊ก ปลั๊กเสียบโอ้ที่จริงเราไม่ต้องหัวปลั๊กตัวนั้นมาก็ได้มันมี ที่เสียบชาร์จไฟธรรมดา อันนี้ก็ทีวีจอใหญ่ คนมาที่นี่มันไม่นอนดูทีวีแน่ๆครับ ผมก็ไม่รู้ผมจะขึ้นมานอนหรือเปล่าแต่ก็จะเอาไว้ เฉยๆสำหรับ นี่ห้องสภาพก็เป็นประมาณนี้ครับ แอร์ก็เปิดไป ก็จะเห็นวิว ของ ปอยเปตได้ชัด ตึกพวกนั้นกำลังผมเห็นก่อสร้างตั้งแต่รอบก่อนผมเข้าใจเพราะว่าโดนพิษเศรษฐกิจไม่มีคนมาส่งค่าก่อสร้างประมาณนั้น พวกนู้นเหมือนกัน ที่เห็นตึกสูงๆอยู่ฝั่งปอยเปตฝั่งนี้ทั้งหมดนะครับของเราเลยตึกนั้นไป มันกั้นแค่กำแพงผมก็ไม่รู้ว่าอย่างคนรู้จักกันเขาลอดไปลอดมาหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ มันก็กำลังจะก่อสร้าง สำหรับหน้าต่างเดี๋ยวนะครับไม่รู้เปิดได้ไม่ได้ หน้าต่างนี้เปิดไม่ได้ครับเพราะว่า ไม่ปีไม่มีไม่มีการเปิดได้ครับเพราะว่า สมัยก่อนก็มีการเป็นข่าวว่าตก กระโดดตาย ประมาณนั้นคนที่เสียพนันแต่ไม่รู้ว่า อ่ากระโดดเองหรือโดนนั่นผมก็ไม่แน่ใจแต่อันนี้ไม่มีหน้าต่าง แต่ถ้าถ้ากระโดดก็ต้องทะลุกระจกลงไปครับผมก็คงไม่สิ้นคิดขนาดนั้น มีผมอยู่ที่ชั้นสี่ผมก็ไม่รู้วันนี้มันมีกี่ชั้นก็เดินเข้ามาลึกพอสมควร ก็กลัวๆอยู่ สำหรับ กฎก็เหมือนโรงแรมทั่วไปครับ เขาก็ มีอะไรบอกไว้หมด ของก็คงจะไม่ได้เก็บอะไรออกมากนอกจากเอาเสื้อผ้า ออกมาผึ่งครับ สำหรับนี้ก็เป็นโต๊ะ นิดๆหน่อยๆผมก็ไม่รู้ เดี๋ยว คลิปต่อไปผมจะรีวิวเหรียญประเภทต่างๆของที่นี่ให้ชม ว่าแต่ละเหรียญเขาใช้กันยังไง สำหรับผม หลังจาก ได้ห้องอะไรเสร็จเดี๋ยวผมก็จะลงไป วัดดวงต่อประมาณนั้น แต่เห็นว่ามาคนเดียวจริงครับ ก็คงไม่อาบน้ำครับคงจะขึ้นมาอาบทีเดียวตอน ตอนเย็น ก็จะเอาเสื้อผ้าออกผึ่งไว้ประมาณนั้น เตรียมที่บ้านทำความสะอาดข้างนอก มีที่ห้อยไว้ให้ แล้วก็ ที่ผมเตรียมมาก็ ที่ใช้ส่วนตัวจริงๆตรงนี้เขามีสบู่แชมพูให้อย่างดีครับแต่ก็เตรียมเผื่อมาเพราะบางทีอ้อก็อาจจะไปนอนรีสอร์ทข้างนอกครับก็มีสบู่ยาสีฟันตัวเองมา แล้วก็ ที่เห็นนี่ก็คือแอลกอฮอล์นี่น้ำเกลือล้างจมูกครับ ที่พกมานี่ก็คือตัวนี้ครับ อันนี้ก็กันเวลาบางทีเล่นข้ามวันข้ามคืน เราอาจจะไม่แปรงฟันหรือลืมแปรงฟันก็บางทีไปพูดกับคนอื่นใกล้พวกนั่งใกล้ๆนั่นแหละ แต่ว่าหน้าที่ตรงนั้นผมก็คงปิดจมูกผมก็คงไม่ปล่อยตัวเองขนาดนั้น เพราะว่าที่มาขับรถมานี่ก็กลัว มีอีกอย่างหนึ่งเมื่อเช้านี้ ผมเห็นรถเจ๊น้อยเขาวิ่งแล้ว แต่ผมไม่รู้ว่าผมจะกล้ามากับรถเขาหรือเปล่าเพราะว่า อืม มันเผื่อมีคนใดคนหนึ่งบนรถมันติดมันก็วนอยู่ในนั้นครับ แต่อันนี้ก็ น่ากลัวอยู่เพราะว่า มันเป็น แอร์รวม ตู้เซฟผมก็คงไม่ใช้คงไม่เอาอะไรไว้ ที่จะนำกลับลงไปก็คือบัตรโรงแรมครับ ผ้าปิดหน้า โทรศัพท์กระเป๋าตังค์พาสปอร์ตต้องติดตัวตลอดครับ ในกระเป๋านี้ ที่จะต้องเอาออกไว้ไม่ต้องเอาลงไป พวกนี้ไม่ได้ใช้แล้ว ที่จะพกลงไปอันนี้เผื่อไว้ก็คือ ผ้าปิดจมูก ก็เสื้อกันหนาวตัวหนึ่งหรือจะแบบขึ้นมาเอาเผื่อหนาวกลางคืน ผมขึ้นมาเอาดีกว่า อันนี้ก็คือห้อง ที่รีชิปราคา สองหมื่นห้าพัน นะครับ ที่ขาด ขาด ขาดคนนอนขยม ว้าว เตียงมันน่าจัง อันนี้บรรยากาศข้างล่างให้ชมอีกรอบหนึ่งก่อนจบคลิปนี้ครับ ที่นี่ก็คือ โรงแรมกาแล็กซี่ปอยเปตครับ ตอนนี้ก็คือ อ่าเขาจ้างมานอนฟรีครับ สองหมื่นห้าพัน แต่หลังจากกลับลงไปก็อาจจะเป็นนอนห้องราคา สองหมื่นห้าพัน เป็นราคาแพงจะกลับด้าน ก็ใครที่ สนใจว่าผมจะผ่านไปได้หรือไม่ได้ก็กดติดตาม ช่อง ไว้ผมรีวิว คลิปต่อไปจะได้รู้ว่าผมผ่านได้ไม่ได้หรือจะไปไหนต่อ ช่องท่องเที่ยวทั่วไทยเที่ยวไปตามฝันหรือท่องเที่ยว Travel Thailand ครับ